นี่คือ SD AutoReview อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Toyota Belta 2025 รถยนต์ซีดานที่มาพร้อมความหรูหราและความประหยัดน้ำมันที่หลายคนรอคอย Toyota Belta รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์คนเมืองทั้งในเรื่องดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Toyota Belta 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นซีดานขนาดกลางที่ดูสง่าและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดรูปทรงเพรียวบางช่วยให้ด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวและให้ความรู้สึกหรูหรามากขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่ออกแบบให้รับกับเส้นสายตัวถังที่ดูพริ้วไหวทำให้รถดูสวยงามจากทุกมุมมองเส้นสายตัวถังที่เน้นความโค้งมนและเรียบหรูช่วยให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูแพงและพรีเมียม ในด้านขนาดตัวถัง Toyota Belta 2025 มีความยาวประมาณ 4,490 มิลลิเมตร กว้าง 1,730 มิลลิเมตร และสูง 1,475 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ากำลังพอดีสำหรับการขับขี่ในเมืองแต่ก็ยังให้ความรู้สึกกว้างขวางเมื่ออยู่ภายในห้องโดยสาร ความสูงใต้ท้องรถประมาณ 170 มิลลิเมตร ทำให้สามารถขับผ่านถนนที่ขรุขระได้อย่างมั่นใจ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16 นิ้วช่วยเสริมความสปอร์ตและความสง่างามให้กับรถได้เป็นอย่างดี ภายในห้องโดยสารของ Toyota Belta 2025 ถูกออกแบบให้เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้นทั้งในส่วนของเบาะนั่ง แผงคอนโซลหน้าและแผงประตูทำให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความหรูหราแม้จะเป็นรถซีดานในกลุ่มคอมแพค เบาะนั่งด้านหน้าปรับระดับได้หลายทิศทางและมีระบบทำความร้อน ส่วนเบาะด้านหลังออกแบบให้รองรับสรีระและให้พื้นที่วางขากว้างขึ้นทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายแม้เดินทางไกล สำหรับเทคโนโลยีและความบันเทิง Toyota Belta 2025 มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงพร้อมลำโพงรอบคัน ช่วยให้การเดินทางไม่น่าเบื่ออีกทั้งยังมีระบบชาร์จไฟไร้สายและพอร์ต USB หลายตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งซ้ายขวาช่วยให้ภายในรถเย็นสบายตลอดการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Toyota Belta 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 105 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ ช่วงล่างถูกปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้นและเก็บเสียงได้ดีขึ้น จึงให้ความรู้สึกเงียบและมั่นใจเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ในเรื่องความปลอดภัย Toyota Belta 2025 จัดเต็มด้วยถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งระบบช่วยเบรก ABS และ EBD ระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC รวมถึงมีระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและกล้องมองหลัง ทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Belta 2025 เป็นรถยนต์ซีดานที่เหมาะสำหรับคนที่มองหารถขนาดกระทัดรัด ประหยัดน้ำมัน ขับสบาย และมีดีไซน์หรูหราในราคาที่คุ้มค่า Toyota Belta 2025 ยังมีสีตัวถังให้เลือกหลายสี เช่นสีขาวมุก สีเงินเมทัลลิก สีดำมุก และสีเทาเข้มเพื่อตอบโจทย์ความชอบที่หลากหลายของผู้ใช้แต่ละคน และยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกเพิ่มเติมทั้งสปอยเลอร์ ชุดแต่งรอบคัน และอุปกรณ์ภายในเพิ่มความพิเศษให้กับรถคันโปรดได้ตามสไตล์ของแต่ละคน สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม SD Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และข่าวสารในวงการยานยนต์ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ